ก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม เลท63หรือว่าเลทไตรมาส63นะครับของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกโมนะครับ วัดธารทหารนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ สั่งเลทข้อมือ มานะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เนื้ออะไรยังไม่ได้แกะเลยครับก็จะพากันมาลุ้นดูครับ ครับผม ลุ้นกันเลยนะครับผม ขออนุญาตเอากล่องเก็บตรงนี้นะครับมาดูครับ ที่วันนี้แกะนะครับ ดูนะครับ เราก็จะมาลุ้นกัน ว่าเราจะได้ สีอะไรเนื้ออะไรนะครับผม มาแกะยากแท้ <laughs> ขออนุญาตครับ แกะนะครับมาลุ้นกันครับ ไปเลยนะครับมาดูครับผมมาดูครับผม มาดูครับผม ปัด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  ว้าวสวยไหมครับ <laughs> โอ้ยเนื้อทองเหลืองกว่านี่ <laughs> สวยมากครับดูครับ ชัดไหมครับใกล้ๆครับ เนื้อทองเหลืองเหรอครับเนี่ย สวยครับสวย เป็นครั้งแรกครับที่ผมสั่งเลทข้อมือนะครับ นะครับเอาจะชัดครับ นะครับดูครับสวยไหมครับ นะครับ เสียดายไม่ได้ลงยาครับได้ ลงยาก็ น้อยหนึ่งนะครับ ดูครับดูความสวยงามครับ ดูข้างหน้าครับ เนื้ออะไรนี่ผมก็ยังไม่รู้นะครับเนี่ย ถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วย เขาบอกว่าดูโค้ดครับมีโค้ดไม่โค้ดศาลามีนะครับผม โค้ดศาลามีนะ ดูครับ เลขครับดูเลขครับดูเลขเลขอะไรเนาะ ชัดไหม7436นะครับ เลขโค้ด7436นะครับ เอาออกมา เต็มเลยนะครับผม เขียนยากแท้ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ออกมาครับออกมา อยู่ในซองมันใสครับมันเสียงมันสะท้อน เลสไตรมาส63นะครับ ดูครับพี่น้องสวยนะครับ เมื่อกี้มันใส่ซองพลาสติกถุงยางไว้มันเลยสะท้อน ผมก็เลยแกะออกนะครับดูครับ ไม่ได้ลงยาก็เลยไม่สวยเท่าไหร่ครับ ครับใส่ข้อมือ ครับผม แต่เป็นสีทองนะ น่าจะเป็นทองเหลือง นะครับ ถ้าใครรู้ว่าเป็นเนื้ออะไรก็บอกผมด้วยนะ ครับผม ขอซูมแป๊บครับถอยออกนิดนึง นะครับ ถ้าใครรู้ว่าเป็นเนื้ออะไรก็บอกผมด้วยนะครับ <laughs> เป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยเหรียญข้อมือ ที่ผมซื้อมา ครับทีนี้ครับมีโค้ดศาลานะครับ ครับโค้ดศาลาอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับผม ก็จะลองใส่ดูนะ <laughs> ว่าจะพอดีกับมือไหมเป๊ะ เหรียญไตรมาส63นะครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ก็ฝากกดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ ก็เป็นน้องใหม่ในวงการนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณที่คนติดตามผมด้วย นะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ มากมาย ก็ถ้ามีอะไรอีกผมก็จะมาทำลง YouTube นะครับทำคลิปอีก ก็ขอฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ